สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้นักเรียนก็มาพบกับ KruJane นะคะ ครูจะมาสรุปเครื่องหมายบวกลบคูณหารง่ายๆนะคะ เป็นทริคนิดหน่อยนะคะ โดยเฉพาะม.2 ครูสอนม.2 เนาะม.2 เราใช้เยอะนะคะ ตอนนี้เราก็ใช้กันเยอะในการบวกลบคูณหารพหุนามถูกไหมคะลูก ทีนี้เรามาดูกันว่า จริงๆเราก็ใช้อีกนานนะคะ มันมีทริคให้เราจำหรือให้เวลานักเรียนทำแบบฝึกหัดอะค่ะ ให้นักเรียนพูดไปด้วยทำไปด้วย คือเราจะเกิดความแบบว่าเหมือนมันซึมมันเข้าใจ อุ๊ยอุ๊ยทำไมฉันเริ่มเข้าใจแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งครูอะจะหาคำพูดแบบคำคล้องกันง่ายๆ ให้นักเรียนสามารถพูดแบบเหมือนลิ้นไม่พันกันให้สามารถจำได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ครูจะแยกการบวกการลบเป็น3พวก การคูณการหาร อันนั้นก็เหมือนกันไม่เป็นไร อันนั้นเดี๋ยวเราไว้พูดถึงทีหลังนะคะ เอาการบวกการลบก่อน การบวกและการลบนักเรียนมาดูค่ะ อันที่1นะคะ ครูบอกว่าเครื่องหมายต่างกันนำมาลบกัน เครื่องหมายใดมากกว่าให้ติดเครื่องหมายนั้น ต่างกันลบกันยังไงคะ KruJane อ่ะเรามาดูนะคะว่าตัวอย่างครูขออนุญาตขยายหน้าจอนะคะ ตัวอย่างเช่น ครูบอกว่า-2บวก5นักเรียนดู เครื่องหมายต่างไหมคะ-2กับบวก5ต่าง ถ้าเครื่องหมายต่างแบบนี้เราเอามาลบกันเลย5ลบ2ได้3เราตั้ง3ไว้ก่อนนะคะ คำว่าเครื่องหมายใดมากกว่าให้ติดเครื่องหมายนั้น นักเรียนดูเครื่องหมายลบมีค่าเป็น2เครื่องหมายบวกมีค่าเท่ากับ5แสดงว่าเครื่องหมายบวกมันมากกว่าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นให้เราตอบบวก แต่ปกติเราต้องใส่อย่างนี้ไหมคะ ไม่ต้องเราไม่ต้องใส่แบบนี้นะคะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า3มันก็คือจำนวนเต็มบวกเนาะนี่คือเราก็ใส่เราก็บวก3เราก็ใส่3ไปเลยนะคะทีนี้มาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เช่น-15บวก10นักเรียนดูเครื่องหมายต่างไหมเอ่ยต่างนะคะ ลบและบวกต่างแน่นอนเครื่องหมายต่างกันนำมาลบกันเครื่องหมายใดมากกว่าให้ติดเครื่องหมายนั้นนำมาลบกัน15ตั้งลบด้วย10ได้5ทีนี้นักเรียนมาดูเครื่องหมายลบมีค่า15เครื่องหมายบวกมีค่า10แสดงว่าเครื่องหมายลบมากกว่าเราก็ติดเครื่องหมายลบ นี่คือความหมายว่า เครื่องหมายต่างกันนำมาลบกันเครื่องหมายใดมากกว่าให้ติดเครื่องหมายนั้นทีนี้มาดูข้อ2ข้อ2ครูบอกว่ายังไงคะ แบบที่2ครูบอกว่าลบชนลบเปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกลบชนลบยังไงเช่น4ลบลบ6นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะลบมันชนกันอยู่ อย่างนี้เรียกว่าลบชนลบถ้าลบชนลบแบบนี้ให้นักเรียนเปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกอย่างนี้ แสดงว่าข้อนี้ตอบ 10นะคะลบชนลบเปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกอ่ะ3ทีนี้พอเป็น3นะคะเขาบอกว่าลบแล้วลบอีกคือลบที่เพิ่มขึ้น ลบแล้วลบอีกคือลบที่เพิ่มขึ้นยังไงคะ KruJane อ่ะสมมุตินะคะไม่ใช่สมมุติตัวอย่างแล้วกัน ตัวอย่างเลยนะคะเช่นลบ10ลบ2ลบแล้วแล้วก็ลบอีกนักเรียนสังเกตเครื่องหมายดีๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลบชนลบถ้าเป็นอย่างเงี้ยเรียกว่าลบแล้วลบอีกนะคะทีนี้เรา ลักษณะความหมายของลบแล้วลบอีกเราสามารถเขียนได้อีกแบบนึงที่เราพบเจอบ่อยๆก็คือลบ10บวกด้วยลบ2ลักษณะแบบนี้นักเรียน มันเป็นยังไงคะ KruJane ก็คือเช่นครูอะไปยืมเงินแดงครูไปยืมเงินแดง10บาทครูบอกแดงยืมเงิน10บาทแสดงว่า KruJane อะติดลบแดงอยู่10บาทก็คือลบ10แต่ KruJane บอกว่าใช้เงินไม่พอขอยืมแดงเพิ่มอีก2บาทได้ไหมก็เป็นกลายเป็น KruJane อะติดลบแดงเพิ่มอีก2บาท KruJane ติดแดงทั้งหมด12บาท นี่คือความหมายของคำว่าลบที่เพิ่มขึ้นนะคะนักเรียนนะคะ เสร็จแล้วเครื่องหมายลบและเครื่องหมายมาดูเครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายหารต่อนะคะนักเรียน เครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายหารเราไม่ต้องคิดเยอะค่ะนักเรียนเหมือนกันเลยเหมือนกันยังไงคะ KruJane ก็เขาบอกว่าเครื่องหมายเหมือนกันคูณกัน หรือหารกันเป็นบวกเครื่องหมายต่างกัน คูณกันหรือหารกันเป็นลบอ่ะครูยกตัวอย่างแค่เป็นคูณให้นักเรียนดูนะคะเช่นเครื่องหมายเหมือนยังไงถ้าเราเอาบวก2คูณด้วยบวก3เห็นไหมมันเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะบวก2บวกคูณบวก3ได้6มันก็คือเหมือนกันคูณกันได้บวกเห็นไหมคะก็ตอบ6ถ้าเราเอาเครื่องหมายที่เหมือนกันอีกตัวหนึ่งก็คือเช่นลบเมื่อกี้เหมือนกันคือบวกเหมือนกันอีกตัวหนึ่งก็คือเหมือนกัน ลบ2คูณลบ3เห็นไหมคะลบคูณลบ อันนี้ก็ตอบ6เช่นกันเพราะเครื่องหมายเหมือนกัน นะคะ พอเป็นเครื่องหมายที่ต่างกันต่างกันยังไงเช่นลบ4ลบ4คูณ3นี่เห็นไหมคะ บวกลบคูณด้วยบวกเห็นไหมคะลบ4คูณด้วย3อันนี้เราใส่ลบไว้ก่อนเลยมันต้องตอบลบอยู่แล้วเพราะเป็นเครื่องหมายต่าง4 3 12เราก็ตอบลบ12อย่างนี้ค่ะ พอนี่ค่ะคือเครื่องหมายเหมือนกันหรือเครื่องหมายต่างกันการคูณกับการหารเหมือนกันเลยค่ะนักเรียนนะคะ อ่ะ จบแล้วสำหรับคลิปสั้นๆนะคะครูหวังว่านักเรียนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะไว้ดูซ้ำๆวันไหนนักเรียนจำไม่ได้นักเรียนก็มาสามารถเปิดคลิปของ KruJane ได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ